การนำเสนอ รูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practices เรื่องการพัฒนาทักษะสมอง Executive Function อี เอฟ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัย นางสาวเบญจพร เขตรำพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบุพาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี เขตสอง เรื่องการพัฒนาทักษะสมอง Executive Function อี เอฟ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัย ด้วยกล่องสุ่มต้านภัยยาเสพติด กล่องสุ่มโมเดล
ความเป็นมาและความสำคัญแนวคิด
ปัญหาพบเจอจากกิจกรรมเยี่ยมบ้าน ทำให้ทราบถึงปัญหา และเห็นสภาพแวดล้อมที่เสี่ยงต่อปัญหายาเสพติดปัญหาเรื่องการเงินภายในครอบครัว บางครอบครัวหย่าร้าง ส่งผลให้เกิดผลกระทบขึ้นกับเด็กๆ คือเกิดการละเลยเอาใจใส่และเด็กขาดการอบรมไปในทางที่ดีจากผู้ปกครอง ส่งผลให้ปัญหาทางด้านการเรียน ปัญหาครอบครัว ขาดความรัก ความอบอุ่น ขาดการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ขาดความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ผู้ปกครองไม่สามารถเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีได้ บางครอบครัวมีบุคคลในครอบครัวใช้ยาเสพติดอยู่แล้ว จึงทำให้เกิดการเลียนแบบในการเสพยาเสพติด และเด็กสามารถหาช่องทางในการเข้าถึงยาเสพติดได้ง่าย จุดประสงค์ และเป้าหมายของการดำเนินงาน
หนึ่งพัฒนาทักษะ อี เอฟ ของเด็ก เสริมสร้างทักษะการยับยั้งชั่งใจความยืดหยุ่นทางความคิดและความจำในการทำงานของเด็กปฐมวัยเพื่อให้พวกเขาสามารถจัดการกับความท้าทายและสถานการณ์ที่หลากหลายได้ดีขึ้นปรับเปลี่ยนการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละคน
สอง
ปรับเปลี่ยนแผนการสอนและกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับระดับและความต้องการเฉพาะของเด็กแต่ละคนเพื่อให้การพัฒนาทักษะ อี เอฟ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเสริมสร้างการมีส่วนร่วมและความสนใจของเด็ก
สาม
ใช้การเสริมแรงทางบวกและกิจกรรมที่น่าสนใจเพื่อกระตุ้นความสนใจและการมีส่วนร่วมของเด็กในการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัย
สี่
บูรณาการการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ในทุกด้านของการเรียนรู้ ผสมผสานการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัยเข้าไปในบทเรียนและกิจกรรมประจำวันเพื่อให้เด็กสามารถนำทักษะที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในสถานการณ์จริงได้ห่างไกลยาเสพติดสนับสนุนครูและผู้ปกครองในการพัฒนา
ห้า
อี เอฟ ของเด็กจัดกิจกรรมครูและผู้ปกครองเกี่ยวกับทักษะ อี เอฟ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัยและวิธีการสนับสนุนการพัฒนาเพื่อให้มีการสนับสนุนที่สอดคล้องและมีประสิทธิภาพใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้
หก
ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ช่วยกระตุ้นและพัฒนาทักษะ อี เอฟ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัยของเด็ก ติดตามและประเมินผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสังเกตและประเมินผลการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัยของเด็กอย่างต่อเนื่อง เพื่อปรับปรุงแผนการสอนและกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สร้างภาพจำลองและกราฟเพื่อการติดตามความก้าวหน้า ใช้การสร้างภาพจำลองและกราฟในการติดตามและวิเคราะห์ความก้าวหน้าของเด็กในการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัย
กระบวนการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน วิเคราะห์สภาพปัญหาภายในโรงเรียนเกี่ยวกับคุณลักษณะของเด็กปฐมวัย โดยการสำรวจพฤติกรรมนักเรียนปฐมวัยเกี่ยวกับคุณลักษณะเด็กปฐมวัย จัดทำแบบสังเกตพฤติกรรมคุณลักษณะที่ไม่พึงประสงค์ของเด็กปฐมวัยแล้วสรุปปัญหา สอง วางแผนการออกแบบกิจกรรมกล่องสุ่มโมเดล สาม ดำเนินการปฏิบัติกิจกรรม สี่ ประเมินผลการดำเนินกิจกรรม ห้า สรุปผลการดำเนินกิจกรรม หก รายงานผลการกิจกรรมต่อผู้อำนวยการโรงเรียน เผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรม การพัฒนากล่องสุ่มโมเดล สำหรับการส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัย หนึ่ง เค Knowledge ความรู้ การให้ความรู้เด็กปฐมวัยเป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาเด็กให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นทักษะทางกาย อารมณ์ สังคม หรือการเรียนรู้ เด็กในช่วงวัยนี้มีการเรียนรู้ที่รวดเร็วและเต็มไปด้วยพลัง ควรให้การสนับสนุนที่เหมาะสมเพื่อให้เด็กได้มีโอกาสในการพัฒนาอย่างเต็มที่ การสร้างสรรค์กิจกรรมที่หลากหลายและน่าสนใจจะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเล่น การเล่านิทาน การทำงานศิลปะ หรือการทดลองสิ่งใหม่สิ่งใหม่ การให้เด็กได้สัมผัสและเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงจะช่วยเสริมสร้างทักษะและความรู้ให้กับพวกเขาในทุกด้าน สอง O Observation การสังเกต การสังเกตและบันทึกข้อมูล สังเกตพฤติกรรมของเด็กอย่างต่อเนื่องและบันทึกข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์การวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตเพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าและปรับปรุงแผนการพัฒนา Nature ธรรมชาติ การจัดการเรียนรู้เด็กปฐมวัยโดยธรรมชาติ คือการใช้สิ่งแวดล้อมและกิจกรรมทางธรรมชาติเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และปัญญา เด็กๆ จะได้สัมผัสกับธรรมชาติ สังเกตและทดลอง ทำให้เกิดความรู้สึกชื่นชมและเคารพธรรมชาติ นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้เด็กมีทักษะทางสังคมและการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ การเรียนรู้ผ่านธรรมชาติยังช่วยให้เด็กมีความสุขและรู้สึกมีอิสระในการสำรวจและค้นพบโลก ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกและน่าตื่นเต้น ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับการเรียนรู้ในอนาคต สี่ G Group กลุ่ม การเรียนรู้ปฐมวัยแบบกลุ่ม จุดเริ่มต้นของการค้นพบและความสนุกการเรียนรู้แบบกลุ่มช่วยเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้สัมผัสกับการเรียนรู้ที่สนุกและมีความหมาย เด็กๆ จะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน การแบ่งปัน และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งพัฒนาทักษะด้านสังคมและอารมณ์ที่สำคัญในการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ห้า Skill ทักษะ ออกแบบเกมการศึกษาที่ออกแบบมาเพื่อเสริมสร้างทักษะพื้นฐานและความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆ ได้ฝึกการตัดสินใจ การใช้ตรรกะ หก U Understand ความเข้าใจ จัดกิจกรรมและสร้างสื่อการเรียนรู้ที่สัมพันธ์สร้างความเข้าใจของนักเรียนเป็นกระบวนการที่สำคัญ สร้างเข้าใจเรื่องการสื่อสาร การเล่น การสำรวจอย่างมีความสุขและเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เจ็ด M Mentorship การให้คำปรึกษา การจัดกิจกรรมครูและผู้ปกครอง จัดการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับทักษะ อี เอฟ และแนะนำวิธี การสนับสนุนการพัฒนาในเด็ก ให้คำปรึกษาและคำแนะนำเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะ อี เอฟ ให้กับครูและผู้ปกครอง ผลการดำเนินงาน ผลสัมฤทธิ์ประโยชน์ที่ได้รับ การใช้กล่องสุ่มโมเดลสำหรับเด็กนักเรียนระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนบ้านบุพาม มีพัฒนาการทางด้านทักษะสมอง F และปลอดภัยจากยาเสพติด อบายมุขทุกประเภท เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งดูได้จากผลของแบบบันทึกผลการสังเกตพฤติกรรมด้านทักษะสมอง อี เอฟ เด็กปฐมวัยขณะทำกิจกรรมกล่องสุ่มต้านภัยยาเสพติด ทั้งนี้อาจเนื่องมาจากการจัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมที่เด็กปฐมวัยชื่นชอบ สามารถดึงดูดความสนใจและทำให้เด็กเกิดความสนุกสนาน อีกทั้งเด็กปฐมวัยทุกคนรู้จักป้องกันตนเองจากยาเสพติดและอบายมุขทุกประเภท ปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จในการใช้กล่องสุ่มโมเดล พัฒนาทักษะ อี เอฟ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัย สามารถแบ่งออกเป็นหลายประการดังนี้ นักเรียนมีความพร้อมและมีการรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ การออกแบบกิจกรรมที่เหมาะสม รวมถึงมีความท้าทายพอสมควรเพื่อกระตุ้นการพัฒนา การเสริมแรงและการให้คำชมเชยทางบวก ครูและผู้ปกครองได้รับการจัดกิจกรรมที่เหมาะสม การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการออกแบบ ผู้บริหารให้ความสำคัญและได้รับการสนับสนุนส่งเสริมต่อการพัฒนาศักยภาพเด็กปฐมวัย เพื่อนร่วมงานมีส่วนร่วมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการออกแบบกิจกรรม ติดตามและประเมินผลการพัฒนาทักษะ อี เอฟ อย่างต่อเนื่องช่วยให้สามารถตรวจสอบความก้าวหน้าและปรับปรุงแผนการพัฒนาได้ บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติงานได้ศึกษาและสืบค้นเกี่ยวกับการพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Functions อี เอฟ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับปฐมวัย โดยใช้กล่องสุ่มต้านภัยยาเสพติด ทำให้เข้าใจกระบวนการ บทบาทของครู และได้รับความรู้มากขึ้นศึกษาขั้นตอนรูปแบบการพัฒนาทักษะสมอง เพื่อนำมาปรับใช้กับเด็กปฐมวัยให้เป็นไปตามบริบทของเด็ก และบริบทของโรงเรียน สอง การปฏิบัติงานที่เป็นระบบมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน มีการวางแผน มีการสนับสนุน ส่งผลให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ ส่งผลให้งานประสบผลสำเร็จได้ผลงานที่มีคุณภาพ สาม เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาทักษะทางสมอง Executive Functions หรือ อี เอฟ ที่ช่วยให้พัฒนาสมองส่วนหน้า ที่ควบคุมอารมณ์ มีสมาธิ การจดจ่อ และมีการยับยั้งชั่งใจได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครอง บทบาทของครู ผู้ที่คอยช่วยส่งเสริมและตัวเด็กเอง เพื่อที่จะพัฒนาทักษะสมองให้ดีขึ้น โดยเริ่มจากเด็กปฐมวัยเป็นขั้นแรก เพื่อส่งผลการเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต